สวัสดีครับ มีข้อมูลใหม่มาอัปเดตอีกแล้วนะครับ ตอบคำถามโลกแตก ลงทะเบียน เราไม่ทิ้งกัน รับเงิน ห้าพัน บาทต้องมีอะไรบ้าง เป็นคำถามที่ทุกคนนั้นสงสัยนะครับ สำหรับการที่ประชาชนที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันขอรับเงิน ห้าพัน บาท จากการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แม้ว่าเว็บไซต์ดังกล่าวเริ่มเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกสาม ที่ผ่านมานะครับ ก็คือเมื่อวาน แต่ก็ยังมีคนสงสัยว่าสรุปแล้วเงิน ห้าพัน บาทนี้ ใครจะได้บ้าง ต้องใช้หลักฐานอะไรบ้าง ได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน รวมถึงเกษตรกรจะมีสิทธิ์หรือไม่ วันนี้นะครับ เราได้รวบรวมคำถามและคำตอบแบบสรุปมาไว้ที่นี่หมดแล้วนะครับ หนึ่ง มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ช่วยใครบ้าง ตอบนะครับ ช่วยแรงงาน ลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ เน้นคนทำงานที่เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า เช่น ถูกเลิกจ้าง โดนลดเวลาทำงานที่ส่งผลต่อรายได้ โดนลดเงินเดือน สถานประกอบการถูกปิด สอง ลงทะเบียนได้ที่ไหน คำตอบนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องไปสาขาธนาคาร อยู่บ้านทำเองได้ดีที่สุดนะครับ ให้ญาติให้เพื่อนช่วยลงได้ มีบัญชีธนาคารอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเปิดใหม่ ใช้ได้เลยนะครับ หากมีข้อสงสัย สามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่สี่ คำถามถัดมานะครับ เตรียมตัวลงทะเบียนยังไงนะครับ คำตอบใช้เอกสาร บัตรประจำตัวประชาชน เบอร์โทรที่ติดต่อได้ ข้อมูลการทำงาน ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ข้อที่สี่นะครับ ได้รับเงินเมื่อไหร่ คำตอบนะครับ คือเร็วที่สุด เจ็ด วันทำการนะครับ หลังจากลงทะเบียน ถ้าข้อมูลถูกต้อง คุณสมบัติครบถ้วน ได้รับ สาม เดือน เมษาถึงมิถุนายน หกสาม อย่างแน่นอน คำถามสุดท้ายนะครับ เกษตรกรและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจะได้หรือไม่ คำตอบ ไม่ห้ามกลุ่มใดนะครับ กลุ่มหนึ่ง คือแรงงานลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ได้รับผลกระทบจากโควิด ก็คือได้นั่นเองครับ ด่วนเปิด สี่ ขั้นตอนการรับเงินประกันประปา เริ่มลงทะเบียน สิบห้า เมษายน รับเงิน ห้า พฤษภาคม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการประปาส่วนภูมิภาคได้ออกประกาศชี้แจงการคืนเงินประกันการใช้น้ำประปานะครับ ของการประปาส่วนภูมิภาคตั้งแต่ สิบห้า เมษายนเป็นต้นไป โดยผู้ใช้น้ำนะครับ ประเภทที่หนึ่ง ที่พักอาศัยสามารถตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เพื่อขอรับเงินประกันการใช้น้ำประปา ได้ตามช่องทางต่างๆนะครับ ทั้งเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน และ ไลน์ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เพียง หนึ่ง กรอกข้อมูลผู้ใช้น้ำนะครับ สอง ทำตามขั้นตอนให้ครบถ้วน สาม รอ เอส เอ็ม เอส กลับมานะครับ สี่ รับเงินตามช่องทางที่ระบุ ทั้งนี้จะสามารถขอเงินประกันคืนได้ตั้งแต่ สิบห้า เมษายน และจะเริ่มคืนเงินนะครับ ประกัน ห้า พฤษภาคม ผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะครับ บัญชีธนาคาร และเคาน์เตอร์เซอร์วิส หากตรวจสอบสิทธิ์ไม่ผ่านให้รอการติดต่อกลับจากกปภ.นะครับ สาขาที่ให้บริการ นอกจากนี้นะครับยังมีข่าวว่าการประปานครหลวงขานรับครม.ลดค่าน้ำคืนเงินประกันประปานะครับ พร้อมให้โรงแรมผ่อนชำระนานกว่า หก เดือน ช่วยบรรเทาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นายปริญญา ยมะสมิทนะครับ ผู้การ การประปานครหลวงกปน.เปิดเผยว่ากปน.มีความห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อีกทั้งเป็นการขานรับนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชน โดยกำหนดมาตรการการบรรเทาความเดือดร้อนและแบ่งภาแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนโดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ ลดค่าน้ำประปา สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ใช้น้ำทุกประเภทเป็นระยะเวลา สาม เดือน สำหรับใบแจ้งค่าน้ำประปาของเดือนพฤษภาคมมิถุนายนและกรกฎาคม สองห้าหกสาม ขยายระยะเวลานะครับการชำระค่าน้ำประปาสำหรับผู้ใช้น้ำที่จดทะเบียนประกอบธุรกิจโรงแรมและธุรกิจให้เช่าที่พักอาศัยโดยไม่คิดดอกเบี้ยและสามารถผ่อนชำระไม่เกิน หก เดือนสำหรับใบแจ้งค่าน้ำประปาเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน สองห้าหกสาม โดยติดต่อที่สำนักงานประปาสาขาพื้นที่ใช้น้ำนะครับ คืนเงินประกันการใช้น้ำประปาให้ประเภทที่หนึ่งนะครับที่พักอาศัยตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไปเพื่อขอรับเงินคืนตามวิธีที่กปน.กำหนด ทั้งนี้นะครับผู้วางเงินประกันการใช้น้ำสามารถตรวจสอบสิทธิ์และดำเนินการได้ดังนี้ หนึ่ง แจ้งความประสงค์ผ่านช่องทางออนไลน์อาทิเช่นแอปพลิเคชัน เอ็ม ดับเบิลยู เอ โอ เอ็น Mobile หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ดับเบิลยู เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ และช่องทางอื่นเพื่อขอรับเงินคืน สอง ติดต่อขอรับเงินคืนที่สำนักงานประปา ของกปน.ทั้ง สิบแปด สาขา ทั้งนี้กปน.ยัง ยังได้เพิ่มมาตรการนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจและดูแลสุขภาพของประชาชนด้วยการฉีดพ่นน้ำ น้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะครับ ในอาคารและพื้นที่โดยรอบอาคารสำนักงาน ตรวจวัดอุณหภูมิบริเวณประตูทางเข้าสำนักงาน ติดตั้งจุดบริการแอลกอฮอล์เจล อีกทั้งเพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดหน้าเคาน์เตอร์ ลูกบิดประตู ปุ่มกดลิฟต์ และอื่นๆ ทุกอาคารสำนักงานของกปน.รวมทั้งให้ ปฏิบัติงานบริเวณเคาน์เตอร์ สวมหน้ากากนะครับ อนามัยตลอดเวลาโดยกปน.ยินดี ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาความทุกข์ร้อนของประชาชน พร้อมก้าวผ่านสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกัน เช็คด่วน บุคคล สี่ ประเภท ไม่สามารถลงทะเบียนได้ เพื่อรับเงิน ห้าพัน บาท จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อประชากรทั่วทั้งโลก รวมไปถึงประเทศไทยด้วย ทำให้หลายกิจการต้องหยุดดำเนินการ และทางหน่วยงานต่างๆ ก็รณรงค์ให้ประชาชนอยู่บ้าน เพื่อลดความเสี่ยงในการติดโควิด สิบเก้า ล่าสุดทางหน่วยงานภาครัฐได้เข้ามาเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโครงการเราไม่ทิ้งกันของภาครัฐที่จะช่วยเยียวยาประชาชนจากสถานการณ์วิกฤตในครั้งนี้ ซึ่งทางเพจ ประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ประชาชนที่จะได้รับเงินคนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน รวมทั้งหมดเป็นเงินกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ใครบ้างลงทะเบียนไม่ได้ ขอรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเดือนละ ห้าพัน จากโรคโควิดไม่ได้มาดูกันครับ หนึ่ง ข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ สอง ผู้อยู่ในประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม สาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สี่ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐในมาตรการอื่นๆแล้ว เปิดลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าพัน บาท จากโควิด สิบเก้า เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปทางออนไลน์นะครับ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นายอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมาแถลงข่าวนะครับ ด้านมาตรการความพร้อมการชดเชยรายได้ให้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบหรือผู้ได้รับผลกระทบอื่นๆของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนนั้น ซึ่งเป็นมาตรการภายใต้ชุดมาตรการดูแลและเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ต่อเศรษฐกิจไทยทั้งทางตรงและทางอ้อมระยะที่สอง ที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี หกสาม โดยระบุว่าแรงงานลูกจ้างชั่วคราวและอาชีพอิสระที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกสาม เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไปผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ที่เปิดให้ลงทะเบียนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ ควรจะใช้โทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อสื่อสารถึงท่านได้ เพื่อจะเพื่อที่ระบบจะได้แจ้งเตือนนะครับ ผลการลงทะเบียนและสิทธิตามมาตรการให้แก่ท่านนะครับ ผ่านทางข้อความ เอส เอ็ม เอส ได้ ในส่วนของการรับเงินเยียวยาจะสามารถรับได้สองช่องทาง ได้แก่บัญชีธนาคาร ที่ชื่อและนามสกุลเจ้าของบัญชีนั้นตรงกับชื่อนามสกุลที่ลงทะเบียน หรือพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน ทั้งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนและผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติที่กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนด จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือน ระบบจะสามารถดำเนินการให้จ่ายเงินเยียวยาเข้าบัญชีของท่านได้เร็วที่สุดใน เจ็ด วันทำการ อย่างไรก็ดีมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ได้ครอบคลุม ผู้ที่รับผลกระทบทุกคนดังนั้น หากผู้ลงทะเบียนและผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ มีจำนวนมากกว่า สาม ล้านคนทางกระทรวงการคลังก็พร้อมจะนำเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมต่อไป